สวัสดีจ้าเคนนี่กำลังจะไปงานไทยเนาะจ้ะทุกคน <laughs> เพิ่งได้มาบรรยากาศจัดอยู่เมืองเซเฟนเนาะทุกคน แม่น้ำก็สวยงามเด้อจ้าทุกคนเบิ่งบ่เห็นบ่ <laughs> แม่น้ำสวยงามมากเลย ทุกคนเคนนี่บ่เคยมาเลยนะจ๊ะเขาในงานก็จะมีแบบว่า <laughs> เป็นอ่าเป็นห้องน้ำเนาะจ้ะนี่แหละที่อ่าเยอรมันเขาก็จะจัดก็จะมีห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำฉุกเฉินเนาะทุกคนนี่เลยจ้ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปงานไทยเนาะจ้ะทุกคนอุ้ยสวย เคนนี่บ่เคยมาเลยจ้ะทุกคนเห็นบ่สวยงามมากเลยเออ ไม่เคยมา นี่คือ Stadtpark ของเมืองเซฟเนาะจ้ะทุกคนก็บ่ไกลจากบ้านเคนนี่ปานใดเนาะจ้ะเบิ่งโบสถ์เขาแบบงามแฮงทุกคน สวยงามมากเลยจ้ะทุกเนาะเขาเจ้าก็จะแบบว่าในงานเนาะทุกคนแบบเออพูดโบสถ์สวยงามมากเลยจ้ะเห็นบ่จ้ะเนาะบรรยากาศก็จะงามจ้ะทุกคนเดี๋ยวเคนนี่จะเอียงไปนิดนึงเนาะทุกคน <laughs> เข้ามาปานใดบ่เคยเข้ามาเลยเนาะจ้ะทุกคนอืมไม่เคยเข้ามาเลยนะจ๊ะเขาก็จะจัดงานแบบว่าเนาะนิดนึงเนาะทุกคน นี่แหละจ้ะบรรยากาศดีแฮงฤดูร้อนเนาะน้ำตก สะพานก็แบบว่าเนาะสวยงามอุ๊ยบรรยากาศสดชื่นมากเลยจ้ะวันนี้มืดฟ้ามืดฝนนิดนึงเนาะทุกคนเพราะว่าบรรยากาศแบบว่า อากาศบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะจ้ะทุกคนเออ มืดฟ้ามืดฝน แต่ว่าก็แบบว่าโชคดีที่อากาศบ่หนาวเนาะจ้ะทุกคนนี่เชิดเนาะทุกคน เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปงานไทยแล้วจ้ากำลังจะเดินเข้าไปงานไทยเนาะทุกคนนี่แหละงานเล็กๆนะจ๊ะในบ้านเราเนาะทุกคนดูนี่แหละสภาพ เดินมาทางไกลก็ได้กลิ่นหอมของ <laughs> อาหารแล้วเด้อจ้ะเด้อทุกคน นี่แหละจ้าเพิ่นก็จะจัดงานเนาะทุกคนนี่แหละงานไทยเล็กๆตามเมืองที่เคนนี่อยู่เนาะจ้ะทุกคน เห็นบ่จ้ะนิดนึงมานะจ๊ะทุกคน ก็จะแบบว่า no not yet เดี๋ยวงานเล็กๆเนาะจ้ะทุกคนจัดหลังเชิร์ตเนาะนี่แหละจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้า